กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราก็ยังอยู่ในโหมดของการที่เราอาจจะแต่งบ้านนะคะให้เกิดความน่าสนใจขึ้นโดยที่ให้มันดูมี element ต่างๆนะคะโดยเฉพาะวันนี้เนี่ย เรายินดีนำเสนอสิ่งหนึ่งซึ่งดิฉันเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนรู้จักและเราก็ทำเป็นด้วยนะคะเรียกว่ามาคราเม่นะคะ นี่คือการเอาเชือกมาถักนะคะประวัติของเขาเนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วในสมัยก่อนโลกก็ดินแดนที่ติดต่อกันนะคะทางยุโรป ค่อยๆเคลื่อนมาทางอีสต์ก็จะเป็น คนที่เป็นทะเลทรายคนอยู่กับทะเลทรายเลี้ยงอูฐนะคะมาคราเม่เนี่ยเกิดจากการที่ถักเชือกขึ้นมาเพื่อที่จะปิดตาของอูฐไม่ให้พวกฟลายหรือพวกแมลงที่บินได้ตัวเล็กๆไปเข้าตาเขานะคะไม่แน่ใจว่าช่วยเรื่องทรายด้วยหรือเปล่านะคะโดยที่สีเนี่ยเราจะใช้สีที่จริงๆเป็นเชือกที่เป็นเชือกคอตตอนนะคะแล้วเขาก็เอามา ย้อมให้สีมันใกล้เคียงกันบางอันก็มีบีดส์ติดอยู่ด้วยที่ปลายเชือกนะคะอย่างเช่นอันนี้เป็นต้นนะคะที่ฉันขอยกตัวอย่างซึ่งเราจะทำยังไงก็ได้แล้วแต่แล้วเราก็เอา เรียกว่า โครงหรือตัว structure เนี่ยเอามาแขวนมาวางแล้วก็ให้เขาแข็งแรงพอนะคะมัดไว้แล้วค่อยๆไล่เรียงกันตามไล่อันดับนะคะทีนี้ถ้าเราจะทำให้เป็นสีขึ้นมานะคะดิฉันจะไม่ได้ทำหมดหรอกวันนี้เรามี lamb ear เรามี leucadendron แล้วก็มี iridium แต่ที่สำคัญที่สุดก็คืออันนี้ค่ะดิฉันก็ไม่ได้คิดว่าจริงๆแล้ว อยากจะนำเสนอการจัดดอกไม้หรอกแต่ด้วยความที่ว่าตัวสมมุติว่าเราไม่มีไอเดียว่าเราจะยังไงกระถางเนี่ยเขาเรียบนะคะถือว่าเป็นกระถางที่พ่นสีเฉยๆเรียบเกินไป เราก็ใช้มาคราเม่เนี่ย ล้อมเขาเพื่อให้เขาดูน่าสนใจขึ้นมานะคะโดยวันนี้เราใช้ chicken wire ซึ่งเอางี้ดูอย่างนี้แล้วกันนะคะ ดิฉันใส่เข้าไปในนี้ chicken wire ก็ ม้วนให้กลมๆนะคะแล้วก็หักเขาลงไปในนี้เทน้ำลงไปนะคะเราก็จริงๆเนี่ยดิฉันเป็นคนถนัดที่จะจัดโดยที่จะใช้ใบก่อนนะคะส่วนมากแต่เราจะจัดยังไงก็ได้เพื่อเพิ่มสีเฉยๆนะคะให้เกิดขึ้นกับ งานของเราซึ่งออกมาเป็นเขียวขาวแล้วก็เป็นวัสดุที่เป็นไม้นะคะเราก็สามารถที่จะเพิ่มความน่าสนใจอาจจะมีกระถางที่เป็น colorful นิดหนึ่งวางอยู่เพื่อให้ดูว่าแหมไม่ถึงกับไม่จัดอะไรเลยนะคะ ท่านกะเอาได้เลยนะคะ ในความเป็นจริงแล้วมันควรจะต้องสูงกว่านี้ เพราะว่าตัวกระถางเนี่ยเขาเท่านี้มันก็สูงได้ประมาณนี้ แต่ว่าดิฉันจะจัดประมาณหนึ่งนะคะ เพื่อให้พอได้ไอเดียว่าเราสามารถที่จะใช้อะไรก็ได้จัดนะคะ หรือจะทำให้สูงขึ้น ขอใช้ลูคเดนดรัมนิดหนึ่ง เพราะว่าจริงๆแล้วอยากจะจัดให้เป็นลักษณะของ ป่าซาฟารี วาไรตี้นิดหนึ่งนะคะ ดิฉันไม่อยากจะจัดให้มันสูงกว่ากันมากเกินไปนะคะ ก็ใช้ตัวนี้เข้าไป นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะ ทำให้เขา เล่นระดับต่างๆกันไป ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ ใช้สีที่ค่อนข้างจะใช้อิริเดียมนิดหน่อยหนึ่งก็ได้จะได้ดูเป็นทะเลทรายอย่างที่เมื่อกี้ดิฉันได้พูดไปนะคะ เป็นลักษณะของทะเลทรายอาจจะมีสีเข้ามาเกี่ยวข้องมากหน่อย นะคะ ท่านผู้ชมท่านฟังก็จะเห็นว่าสมมุติมองไปอย่างนี้นะคะ ก็จะเกิดสีขึ้นมานิดหน่อยกับ สิ่งที่เราวางไว้นะคะ ดอกกุหลาบเนี่ยท่านจะจัดเป็นลักษณะ grouping ก็ได้ หรือจะจัดเป็นลักษณะที่แยกจากกันนะคะ สมมุติว่าดิฉันจะจัดให้สีเขาเด่นขึ้นมาโดยใช้เล่นระดับความสูง ที่อยากใช้เพราะว่าสีเขาสวยมาก เป็นสี เรียกว่า คาเฟ่โอเล่ไหมคะ ประมาณนั้นเขาสวย เราจะใช้ลักษณะที่ อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ใบที่ออกจะมีความ rustic นิดนึง คือ จริงๆต้องบอกว่ายูคาลิปตัสช่วงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าช่วยได้ในลักษณะของการที่ทำให้เขา เบรกสีขึ้นมา อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจัดเสร็จดิฉันจะมาให้ท่านผู้ชม ดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะออกมาเป็นลักษณะยังไงทำให้เกิดสีที่ไม่ได้ไปเบรกสีพวกนี้ทันที แต่ว่าเป็นสีที่ไล่เรียงกันมานะคะ สักครู่นะคะ ถ้าดอกไม้ที่เตรียมมานะคะ ในที่สุดแล้วเราก็เอามาใส่โดยที่ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะคะ ใช้ความสูงต่ำของการเสียบเข้าไปนะคะ แล้วก็ใช้วัสดุที่มีอยู่เนี่ยค่ะ ไล่สีเอานะคะ อย่างดิฉันเริ่มด้วยอันนี้ แล้วก็มาต่อด้วยชมพู แล้วก็มี เลเซียนทัสด้วยเพื่อไม่ต้องเปลืองมากนะคะ เราบางทีบางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรดอกไม้ราคาไม่แพง แต่ในความเป็นจริงแล้วความสวยของเขาเป็นสิ่งที่เราคิดเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็เสริมเข้าไป แล้วท่านก็ เติมน้ำเข้าไปนะคะ เพราะว่าเวลาจัดด้วย Chicken Wire มันจะค่อนข้างง่ายอย่างนี้ แล้วก็ไม่ทำลาย ก้านของดอกไม้ด้วยนะคะ ดิฉันจะหลบตัวเองมาตรงนี้นิดหนึ่งชุบ เพื่อให้ท่านมองเห็นว่าพอมองด้วยกันแล้วเนี่ย มันจะสีไม่ได้ อะไรอะ contrast หรือว่าตัดกันเกินไป มองแล้วมันจะเป็นงานที่ค่อนข้างจะเหมือนสวนนะคะ นั่งอยู่ในสวนที่จริงแล้วถ้าตอนนี้มีชาหรือว่าแชมเปญเขาห้ามดื่มเพราะว่าผิดกฎหมายนะคะ มีแชมเปญสักแก้วหนึ่งแล้วก็ค่อยๆจัดดอกไม้ไป ก็จะเป็นอะไรที่มีความสุขมากนะคะ วันนี้ดิฉันก็ลาไปก่อนนะคะ ส่วนเรื่องในเรื่องเทคนิคต่างๆ เราก็จะมีนำเสนอไปเรื่อยๆนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าจริงๆเนี่ย สามารถที่จะ มาศึกษามาเล่าเรียนมาฝึกหัด มาจัดดอกไม้กับ Flowers and Scarves ได้นะคะ เราสามารถจัดให้ได้น้อยคนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่ต้องอยู่กับคนเยอะๆ แล้วก็ที่นี่เราไฮจีนค่ะ เราพ่นน้ำยาทุกอย่างอย่างดีนะคะ เดี๋ยวดีไซเนอร์ของดิฉันจะเหงานะคะ เพราะว่าไม่ได้สอนหนังสือสักทีหนึ่งตั้งแต่ โควิดมานี่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพบกันสำหรับ episode ต่อไปเรามีอะไรจะมานำเสนอเรื่อยๆค่ะ เพื่อพวกเราจะได้มีอะไรทำสนุกๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ